มาบ่อยๆแล้ว เมนูปลา กินปลาแล้วจะฉลาดนะ คุณหมอหลายที่หลายคนเขาบอกอย่างนั้นนะ หมูไก่กินน้อยๆเนื้อสัตว์เนี่ยนะ ขอให้กินปลารับรอง ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัย ไม่เกิดโรคอ้วน โอเค วันนี้ได้หลายมื้อแน่นอนนะฮะ เอาปลามาทอดแล้วก็กินกับแกงส้ม เนี่ยแกงส้มวันนี้มีผักกาดเขียว เนี่ยต้นน้อย นะยังไม่ใหญ่เลย นะครับ เขารีบ ถอนขึ้นมาก่อนเอามาขาย นะฮะเตรียมน้ำพริก นะครับพริกแกงส้มนี่ เนี่ยมีหลายคนนะมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยคนกรุงเทพเขาไม่กินกระชาย ไม่กินน้ำปลาร้าหรอก <laughs> แต่ พรานกระต่ายนี่ นะครับกินเพียบเลย นะพริกแห้งใช้พริกใหญ่ไม่ค่อยเผ็ดหน่อยหอมกระเทียมกระชาย นะครับตะไคร้ซอยเยอะๆนะสองต้นเลยแหละ ต้มปลาเอาเนื้อมาสับแล้วโขลกกับน้ำพริกนะ เนี่ยต้มจนเละแหละไม่ต้องกลัวเละ <coughs> ไม่ต้องกลัวเละมาก ยิ่งเละยิ่งดี นะไอ้ความเละมันหลุดล่อนไปมันก็อยู่ในหม้อนั่นแหละ นะเอามาสับนะเผื่อก้างติดมาก็จะได้ ละเอียดไปด้วย นะครับสับเสร็จแล้วก็ นะเอามา โขลกรวมกับพริกแกงเลย นะนะครับโขลกไปเลยครับให้คลุกเคล้าเข้ากัน นะจน ทั่วเอาข้างล่างมันขึ้นมาเนี่ยให้มันม้วนลงไป แค่นี้แหละนะครับไอ้ความยากมันก็อยู่ตรงน้ำพริก เนี่ยจะช้าหน่อย เนี่ยน้ำต้มปลายังเดือดอยู่ใส่หัวปลาดุกนะที่เหลือ หางปลานะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็ใส่ลงไปด้วย นะครับแล้วก็ตามด้วย นะพริกแกง เนี่ยนะครับพอคนละลายกันดีแล้วนี่ โอ้น้ำจะข้นเป็นน้ำยากินกับขนมจีนได้เลย โอเคน้ำมะขามเปียก สักสองก้อนน้อยๆคั้นเอาเฉพาะน้ำเม็ดโยนทิ้งไป ถ้าไม่พอก็คั้นใส่ต่อนะครับหรือใครจะบีบมะนาวก็สุดแล้วแต่ เนี่ย นะเติมน้ำปลาไปนิดนึง ตอนนี้ใจเย็นได้นะครับเสร็จใกล้เสร็จละแน่นอน นะเพราะมันยากตรงน้ำพริก ไม่ไม่ไม่เปรี้ยวก็ เติมน้ำมะขามเปียกอีก ก้อนเล็กๆหนึ่ง หนึ่งใส่ทั้งเยื่อทั้ง น้ำนะลงไปหมดเลย และตามด้วยผักกาดเขียว นี่ลองคนดูก่อนนะ เดี๋ยวมันจะล้นหม้อเอาใส่พอประมาณแล้วกัน เนี่ยถ้าใส่หมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหากินผักเป็นหลัก ดอกแคครับ ถ้าไม่ทำวันนี้นะพรุ่งนี้เน่าแน่ นะครับ อ๋อใส่ลงไปเลย กะว่าจะใส่สักขยุ่มมือหนึ่ง ใส่ไปใส่มาคนไปคนมาเอามันหมดไปเลย น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ ขาดไม่ได้แต่ขาดแล้วรสชาติ นะไม่อร่อยอร่อยเลยแหละนะครับ จะใส่เท่าไหร่ก็ลองชิมดูจะมากจะน้อยแล้วจะชอบแล้วกันนะครับ เนี่ยใส่เทียน้อยแล้วชิมใส่เทียน้อยแล้วชิม นะถ้าถูกปากเนี่ยใช้ได้แล้วก็โอเค นะครับ เอาดับไฟเอาขึ้นตักใส่ถ้วยได้เลย เนี่ยปลาทอด ในวันนี้ใช้แป้งอังขึ้นแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้ากัน ข้นๆหน่อยนะแป้งเอ่อจะหุ้มเนื้อปลา นะเน้นหัวเน้นหางเน้นกระดูกก้าง แนวเนื้อ สองชิ้นพอ เออ คนทำนะกินหัวปลานะกินก้างปลาโอ้เนื้อติดตรงก้างปลานี่เยอะนะ นี่หัว เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะไว้ทอดซ้ำอีกสักทีหนึ่งนี่โอ้ยกรอบงอบเลยแหละ จะช้าอยู่ตรงทอดปลาอีกหน่อย นะครับ แต่ไม่ต้องรีบนะฮะนู่นเนี่ย ยันเที่ยงก็กินได้นะครับมื้อนี้เป็นมื้อหนักมื้อเดียว นี่ขอหางส่วนหางก้างปลา ตักแกงส้มราดเลยครับ หนึ่งคนหนึ่งจานเนี่ยจะได้ไอ้ไอ้จานทรงสูงนะมันแตกไป นี่เหลือจะทรงเตี้ยเอาละเนี่ยถ่ายรูปสวยดี